เลือกตั้งพร้อมกันทั่วโลก เมืองล้ำสมัยมารวย ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง ขอนำเสนอนโยบาย จะตั้งกระทรวงคนตายทุกประเทศในโลก เพื่อดูแลคนตายทั่วโลกทุกเชื้อชาติทุกศาสนา จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้เสียชีวิตทุกราย ประชาชนผู้เสียชีวิตจ่ายทันที ห้า ล้านบาท การพัฒนาโลกที่สอง พัฒนาทุกๆด้าน เพื่อความเจริญของโลกที่สอง โลกที่ทุกคนต้องไป พัฒนาดูแลจัดระเบียบ การจัดเก็บอัฐิที่มีค่า ให้ดูสวยงามและปลอดภัย พัฒนาการดูแลอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์สำหรับผู้ตายทั้งหลายในโลก พัฒนาดูแลข้าวของเครื่องใช้ สิ่งจำเป็นสำหรับผู้ตายทั้งหลายในโลก พัฒนาความเป็นอยู่และสภาพแวดล้อมของผู้ตายทั้งหลาย ให้เจริญรุ่งเรืองและน่าอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้น พัฒนาสำหรับที่เก็บอัฐิทั้งหลาย ให้ดูดี สวยงาม เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวของโลก โปรดเลือก เมืองล้ำสมัยมารวย ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง พัฒนาส่งเสริม สร้างกิจกรรมต่างๆ หารายได้มาพัฒนาโลกที่สอง